สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพอเบาฝนสาวเดือนสามบรรณารถพาลุยคือเก่าพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องออกมาซ่อมมึงปลาขนาดเด้อครับผม ว่าเห็ดอิหยังออกเนาะมาซ่อมปลาพี่น้องมื้อนี้ สิมันเห็ดอิหยังแน่เนาะมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศได้ร่วมมื้อนี้ก็ฝนตกซุมื้อแล้วครับแนมเบิ่งแล้ว มันชื้นเนาะ
ที่มันเปียกแห้ง
มันเปียก ครับผมเฮาไปลุ้นในกันเลยพี่น้องสิพอเห็ดอิหยังเนาะมื้อนี้มาซ่อมปลาครับผมลุยกันเลยครับผม
ไปค่ะ
ผึ่งกระด้งครับผม นี่พี่น้อง เห็ดหยังเสาเดือนนี้
นี่ถึง
ผึ่งกระด้งยังไงบ่
โอ้ บ่แม่นค่ะ ถึง ถึงเขาเอิ้นหยังก่อน
ผึ่งแต่ผึ่งดู ผึ่งเหลืองครับผม อาดพี่น้องพอของใหญ่ครับผม
คืออะไร
ใหญ่ลีเบิ่งเบิ่งมือกับสาวเดือนเลยครับผม
เบิ่งเก็บเห็ดเหลืองมา
โอ้ยเจ็บเหลืองเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เดือนเจ็ด
ใหญ่แห้งครับ
เฮ็ดหยังพี่น้องเบิ่งนำกัน
ป๊อดเห็ดผึ่งขาลายพี่น้อง
ปาด
อุ
คือใหญ่แห้ง้แท้
ย ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
เย
ให้สาวเดือนถือก่อนถ่ายรูปให้
้ เดี๋ยวตัดขาก่อนค่ะ อิหยังเหรอเฮ้ยอืม
ถือถือ ถือถ่ายรูปให้อุ้ยหันที่กันเด้อ
อืม ขาลาย
ให้ยกเห็นลูกน้ำแน่ไงนิดหน่อย
ให้แบบไหน
ไงขึ้นนิดหน่อย
อ้าวลูก
เออจังซั่น ป๊าดพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่เนี่ย
นี่
เต็มตาซะเนาะอุ้ยเกือบเต็มตา พุ่นพี่พออีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง พี่เบิ่งกันครับผมพุ่นเห็นอีกกลุ่มหนึ่งแหละพุ่น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ
อ้าวก็เป็นกลุ่มเลยนะ
เกิดเป็นกลุ่มไหม เกิดเป็นจุ่มเลยไหมเฮ้ย
ไหวเด้อ
ไงล่ะ
อืม
นี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
นี่สวยมาก
ป๊าดพี่น้องเบิ่งครับผม
ผู้บ่พอตัวจุ่มเพิ่น
มันคือเป็นจังซี่
อืม
ไอ้ที่ไหนจะออกได้ออกออกออกยังไม่บ่ได้ซ้ำ
อุ้ย
เฮ้ยยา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 นานว่าละตัวสาวเดือน
อุ้ย อุ้ย
หักจ่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวภาพงามๆก่อนขึ้น
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวตั้งไว้ก่อน <laughs> ตั้งตั้งข้อพาไว้ก่อน
เดี๋ยวขอภาพก่อนด้วยครับผม
อ่ะบ่เป็นหยังดอก
เอาเดือนน้อยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวถึงหนองน้อยเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจับ เอา
อ้าว งามแห้งคือเห็นบ่จังซี่ เอาสาวเดือนเก็บเลย โอ้ยจักดอกสี่ดอกโอ้ยงามๆเลย
อืม
โอ้ยห้าดอกพี่น้อง
นี่ อ่า
ห้าอุ้ยดอกมึง
ว้าวนี่
โอ้ยกำลังขึ้นก็มีลูกมันปิดจุ่มนี่แม่นั่นน้อยปิดไว้ครับปิดไว้เออ
ปิดไว้ อืมสุดยอดเลยค่ะ
ป๊าดโถหวานละเด้อ
หวานได้นี่พี่น้องแซ่บได้ค่ะ
หวานครับรสชาติหวาน
อืม
บางบางหมองเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ่งเลือด เห็ดผึ่งหวานเนาะแล้วแต่พื้นที่เพิ่นเรียกเนาะเบิ่งพี่น้อง
จ้ะ หวานแล้ว
อืม มาส่องป่ากับสาวเดือนเด้อมื้อนี้ บรรยากาศก็ฝนตกลิ่นๆหมดมือพี่น้องกำลังหยุด เฮ็ดอีหยังล่ะครับ
นี่ผึ่งข้าลายจ้ะจุ่มเพิ่น
เด้ อ
กองดากเห็ด
เฮ็ดคูรูอยู่พี่น้อง
เบิ่งทีละ
เบิ่งเฮ็ดคูรูอยู่ไหม
ปาด งามแท้
ไปหาหมู่เพิ่นเทื่อ
นี่เน่า
เหลืองครับผม ชาดหวานกันเลยครับผม ผึ่งเหลืองดอกนึงครับผม นี่ก็รสชาติหวานคือกันเด้อครับผม
เห็ดปวก
ผึ่งเหลืองครับผม
เห็นปะ
ไข่เห็ดปวก
เห็นข้างหลังไอ้
แม่นบ่
เอออีหยังก็เป็นจังซี่
เป็นสันแล้วเป็นนั่นเพิ่น นี่ครับผม
อ่า
ผึ่งไข่อู้งามแห้งเนาะ ขอสักรูปเด้อหน้าตัวนั้น
งานมีดทาง
ตัวนั้น เฮ้อลมปางงางเลยขอสักรูปเนี่ยเจ้าเดือน เอาเก็บเลย
ฉีดยาแล้วก็ยังบ่อันนี้เนาะ
อุ้ยงามแห้ง
โอ้สุดยอดขาเนาะ
ผึ่งไข่หรือว่าผึ่งขาว
ขาเป็นขา
นี่ครับผมอีกดอกหนึ่งถึงมีดลมปางงาง
มีลมปังอ่ะ
นี่หมานแล้วหมานแล้ว นี่ผึ่งไข่ครับผม อู้ยเก็บเกือบบ่ถึงอยู่บักลึก
เฮ็ดหยังสีแดงๆเนี่ย
ฮะ
นี่สีแดง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงอุ้ย ไข่
เนาะ
สีแดง
แม่
เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวเก็บผึ่งไข่อีกดอกหนึงก่อนเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกอุ้ย อุ้ยขอโทษขออภัยหลายด้วยครับผมหลุดป่า นี่ อีกดอกหนึงครับผม นี่พี่น้อง ผึ่งไข่ครับผม อืม อืมผึ่งไข่อีกดอกหนึงครับผม โอ้เนี่ยขาหลุดจ่อยพี่น้อง ได้สามดอกคุณสะเดือนไปเฮ็ดหยังบ่ เฮ็ดหยังล่ะสะเดือน
เฮ็ดแดงเป็นหยัง
โอ้เฮ็ดแดง ก็แดง
มันเริ่ม ออกด้วยล่ะแต่ว่ามันก็คือว่าเนี่ย
ฝนตก
ฝนตกบ่เช้า
มันก็เลยออกแบบชะงักชะงักนะโอ้นั่นที่เฮ็ดแดงเอาเก็บสะเดือน
โอ้ขางามเลยดิ
นี่ เอานี่ผึ่งไข่เอาไว้
อืมงามแฮง
ผึ่งไข่ครับผม ฝนตกจ่อยพี่น้อง
ฝนตกมาอีกแล้ว
ตกมาอีกแล้วลงเม็ดอีกแล้ว
เอ้า
กำลังเก็บเห็ดมันมวนเลยเนาะเบิ่งในหลายเติบเลยได้ครับผม
แม่นค่ะ อืม
โอ้ยหน่อ โอ้ยางหาไปทางรถเด้อสนิเด้อ ผึ่งไข่อีกดอกหนึงครับผม ยุ่งหลายแห้งเนาะโอ้ยเหลืองครับผม
งาม
นี่ก็รสชาติหวานนะครับผม
แกงแซ่บ
แกงหวานๆเลย เห็ดผึ่งเขาดงครับผม
ปาด
อืมขึ้นเลยเด้อครับผมจะขึ้นที่ตอนใดบุหงเด้อนี่
กิโล <laughs> เป็นกิโลอ่ะจังสิพ่อ
อืม ตัวต้องขยันย่างนิดจังหน่อย
อืมดูขา นี่ค่ะงามๆเลย
งามเลย ผมสองเดือนเก็บเห็ดหน้าขาวเด้อครับผมได้หลายดอกแล้วพี่น้อง
ไหว
ก่อนเอาได้บ่
บ่จ้ะ
บ่ได้จ้ะพูนอีกดอกหนึ่งเช้าเลือดวูนนี่ต้นไม้อยู่เช้าเลือด
โอ้ อันนี้เฮ็ดผึ่งเขาเน่าเลย
ไอ้
นะ พุ่นดอกหนึ่ง
เออ ไอ้เฮ็ดหยัง
อยู่เฮ็ดผึ่งเขา
พึ่งเขาเอ้า
พุ่น
พึ่งเขาขึ้นจนเน่าพี่น้องนี่
สองสามดอก
นี่หน้าขาวเห็นหน้าขาวมันเห็นพึ่งเขาเน่า
เรียงกัน นี่เขาเน่า
พูดไต่บอดอกนั้นได้ให้เบิ่งอีกทีก่อน
พอละ
อุ้ยหลายดอกตัวนั่น
มีดอกหนึ่ง
เออนั่น เอาแล้วมันขึ้นที่ต้นใดบู
จ้า กำลังขึ้น
นี่นี่พี่น้อง พึ่งเขาครับผมไปเขาแล้ว เอ้ยขางามเลย
นี่ไง
อุ้ยขาเพิ่นแข้งใดด้วยนี่พี่น้องเอาขาดีกว่า
อืม นี่
ไอ้ปุดปุดเสาเดือน
โอ้
ได้บ่เสาเดือนอู้ได้แต่ขาอีดี
เน่า เน่าจ้ะ
ได้แต่ขาเพิ่นทีนี่
ว้าว ว้าวดอกขากับว้าวดอก
ปีดอกหนึ่งที สามดอกเลย
อยู่เฉยๆ
นี่ดอกนี้ได้บ่เสาเดือน นี่ เอ้ยบ่ทัน นี่แต่ดอกบ่ทันเลยพี่น้องเบิ่ง
ฝน ถ่ายถือถุงอีก
นี่อ่า ถุงใส่โทรศัพท์ฝนตกตี
ตกแคบตกแคบอยู่
ใส่โทรศัพท์ฝนตกเมื่อกี้ ผึ่งเหลืองครับผม
อู้ขา
ขาใหญ่แห้งขึ้น
<laughs> ขาบักง่ายเลย เรื่องตีละดินติดดินฝน
ดินเต็มเลยฝนตก
เกลือออกหลอกอยู่
อีกดอกนึงครับผม ผึ่งเหลืองรสชาติหวานเด้อครับผมแกงแสบคือกันเด้อพี่น้อง
อืมอันนี้ขาใหญ่มากเลย
หน้าขาวครับผม
อืม
จะเริ่มเก็บไปหลายดอกแล้วพี่น้องบริไทย
เก็บไป แกงแล้ว
เจ้าเลือดเก็บเห็ดขาวครับผม
เท้าก็ออก
ขาวดิน กินได้แซ่บคือเก่า
หน่อยหอมเลยนี่ คุณค่ะ
ทางหนึ่งพี่น้องข้างหลัง
เฮ็ดเหลือง
เหลืองครับผม
สุดยอด อืมเหลืองนะจ๊ะ มือเหลืองหมดละ
นี่ครับผม
อุ้ยหนู
พอปวกจิก
ปวกปลาปวกกลุ่มหน่อยเถอะ
ปวกป่าขาเพิ่นอันตันดีเด้
เมียนค่ะ เบิ่งตีละขาคือตุ๊กตา
อืมขาเพิ่นอันตันท่วมป้อมนี่
อืมกลุ่มนี่ อย่า คือบอกได้หลายนะเนาะ
น้องบุพอหรือหลาย
อืมงามขนาด ต้องออกที่กลุ่มละเวกนี่แหละฮะก่อน
เหลืองครับผม
เนาะ
<laughs> มาอยู่หม่องเดียวเลยสามดอกเลย
อยู่กองกันเอหลี่จังซี่ นี่ไหมดอกหนึ่งเพิ่นเน่าแล้วนี่
อืม เน่าเลย นั่นบ่ได้
อืมบ่ได้หรอกค่ะเออสองดอกเนาะ
ได้สองดอก
น่า ดอกนี้ก็สิเอาอยู่บ่นี่ ดอกเดียว
เห็ดมาแล้วครับผม
งามเลยนี่ อืม
อย่างเนาะพี่น้องมายืนเจเดอยู่ผู้เดียวนะ
คือจังเห็นแต่เลือต้นสาดแท้โอ้สิลมแน่บ่ลมแน่เอาอยู่ว่า
เอาบ่บ่เอาดอกมันเป็นเชื้อดีกว่า
อยู่นี่เด้อจ้ะอยู่นี่เด้อ
ดอกเดียว ถึงเรื่องครับผม
บุ้ยขอ แค่นี้แต่ขาบ่
งาม
สอบแต่ขาเลย
คุณดอกหน่อยคุณ
อืมดอกหน่อยกับขาเลยนะ เฮ็ดนี่เฮ็ดขาไง
แกงแสบเลยหวาน เห็ดแดง
ได้บ่อู้ได้ ได้เด้อ
อู้เกือบเต็มตาเลยทีนั้น
นะเช้าครับพี่
เป็นเห็ดขาว ตาเสาเดือนเกือบเต็มหมดเลยพี่น้อง อืมมาซ่อมปลากับหมานอยู่เด้อครับ
อืม หมาแหละเนาะคนหมา
แต่ก็ยังหาเห็นอีหลีเด้นี่
เนี่ยมันยาง
อืมปวกพี่น้อง
เหียง เฮ็ดบัว
ปวกหยังนี่สิ
บัวขายาวเลยนี่สิบอกให้
ปวกขาวบ่ บ่แม่น
นี่ลองทดสอบขาเบิ่ง
ปวกหัวดำเนาะเพิ่น
จ้ะ อย่า
ถึงบ่ขายาวเด้อเพิ่นนี่
เฮ็ดปวกนี่ขายาวเลยนี่ เบิ่งสถานการณ์แล้ว
อ้าวดึงปึ๊ด
นี่ขาด
ขาดเครื่องซ้ำ ทำนั้นละไว้เป็นเชือกข้างล่าง
ทางเพิ่น
เหลืองครับผม เอาถึงบ่ละเสาเดือน
โอ้ยอ้ายอื้อ
นั่นเอาต้นไม้
ไม่ได้เฮ็ดอันนี้มา
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเฮ็ดผึ่งต้อง ผึ่งเหลือง โอ้สิได้กิน
ดอกขาวครับผม ดอกนี้เสาเดือน
ขาวงามงาม ผู้ไหนกดดอกไงใช่ไหม
ไอ้โอ้พูนดอกไงด้วย นี่บุญอีกไก่ครับผม อ๋อดอกไงเลยพี่น้อง
ขอประเทศ
แต่เห็ดไข่
ประเทศไข่เอาลูก
นี่ของแท้พี่น้องออกแล้วครับผม ออกที่ต้นไดบูนี่ขึ้นบ้านไงนึง
อืมแม่ปูแม่ปู
อือของแท้เลย
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็พอลูก
ถึงเขาของแท้เลย
พอแม่แล้วเดี๋ยวพอลูกบัดนี้
ขออีกดอกนึงเลยครับผม นี่ของแท้พี่น้องของแท้
ยางมาก จริงโซนอ้าว
อ๋อ ได้บ่ละได้อยู่
ได้ดอกค่ะ
ขาเพิ่นได้กรอบ
เดี๋ยว
โอ้นขาเพิ่นไปแล้ว
ไปแล้วเอาดอกดีกว่า
อีกดอกนึงครับผมเพิ่งเขาดง
ว้าว
ข้าวดงยักษ์อือดอกนี้งามแห้งเลย
นี่แหละเขาเขาดงเขาดงไง
อือดอกนี้งามแห้งทองแล้ว
เอิ้นเขาดงไงหน่อยเนาะ
เลย เขาดงไง
นั่นนั่นนี่นั่นจุ่มเพิ่น
ไอ้
นี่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 
นี่อีหลีเอง นี่เด้จุ่มหน่อยเพิ่นนี่นี่
จุ่ม เอ้าจุ่มคือจังมีหยังกัด
จุ่มหน่อย
โอ้ยมีแนว
ถือฝนที่นี่โอ้ยถือฝน
แมนค่ะ เพิ่นถือฝนนี่แหละคันเฮ็ดขึ้นมาถือฝน
แม่นท่านพ่อจึงบ่ค่อยเห็นเนาะเปื่อยที่หมด
สิเป็นจังซี่แมนค่ะ นี่ละเอิ้นยุบเฮ็ดยุบ
ยุบหมด ถึงคมครับผม
นี่มันลอยออกเนาะ
นี่ลอยออกเฉยแม่ดอกงามๆเลย ขาวดินครับผมเก็บทุกเห็ดพี่น้อง
โอ้เห็นแต่
ทุกเห็ดที่กินได้เนาะ
แข็งเลยค่ะ
เพราะว่ามาซ่อมปลาเนาะ
แม่นจ้ะ
งามเด้อ
เห็ดใหญ่ขาใหญ่นะ งามเลย
นี่เห็ดขมพี่น้อง อุ้ยงามแง่ครับ
ป๊าด
อืม เดือน
ไงล่ะให้ราคา
อุ้ย
อืมแปดสี่บ่ก็แปดสาม
อ่อนๆเลยพี่น้องขึ้นไม้เลยครับผม
ปลา
ปุ่นขาตัวน้อยๆเพิ่นด้วยครับ
อืม
จุ่มๆหน่อยๆตอนหนึ่งไว้คุณครับผม
อุ้ย
ตอนหนึ่งไว้คุณเด้อ นี่กำลังขึ้นเลยพี่น้อง นี่ครับผม
มันถือน้ำได้อายเพิ่นก็สิฟอไปได้
ตึกดิน
ไม่ถือฝนนะเพิ่นก็สิ
อืม
ฟอไปนะเห็ดนี่
นี่ ขาวดินครับผม ผึ่งขมครับผม อืมดอกงามๆเลย ขาวดินครับผม เดือด
งามเด้อขาวดินก็งาม อุ้ยอันนี้ว่าวแล้ว
ครับพี่น้องไว้เบิ่งคุณสาวเดือนเห็นอหยังพี่น้อง
เสาไฟฟ้า
เอออหยังคือดอกใหญ่แห้งเท้
โอ้โห
ปาดแนมไปแต่ไกลเห็ดโคลูอยู่พี่น้อง พุ่นพี่น้องเบิ่งเด้อ ต้องถอยไกลๆเด้อครับบ่ทันบ่สุดกล่องเด้อพี่น้อง
พุ่นพุ่นอีกดอก
พุ่นอีกดอกอีกสองดอกพี่น้องพุ่นพุ่นพี่น้องเบิ่งเห็ดดอกใหญ่โคโลเลยครับเออ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ค่ะพูด
ขอสภาพหน่อยเด้อครับผม เอาสาวเดือนเก็บเลยเบิ่งครับ
ปาด
ยาวเป็นศอกเลยพี่น้องเบิ่ง
ใส่กระตายยังไงวันนี้
โอ้ยจะใส่กระตาแบบไหนเนาะ อู้ใหญ่แห้งเนาะ
ใส่ยังไง
เบิ่งกระตาก็เต็มแล้วบัดนี้บู
โอ้เป็นยังไงล่ะ
ขายาวกว่ากระตาบัดนี้
ฮักบ่
เออไว้สั่นละสาวเดือน
มาอีกสองดอกค่ะ
พูนยังอีกสองดอกด้วยครับผมไปเบิ่งพุ่นพี่น้อง
ไอ้ของอันนี้
อ๋อตัวนี้ สาวเดือนเขาทางใดเด้อสาวเดือนหาทางเขาเด้อ เบิ่งครับผมพี่น้องเอ้ย งามปัญญัง เอาสาวเดือนเก็บเลย ป๊าดสามดอกนี่แกงอิ่มเลยครับผม
อยู่โคกัน
แกงอิ่มเลยสามดอกนี่
แม่ค่ะ
นกยุงยักษ์พี่น้อง
อีก โอ้ย
เบิ่งเอาสาวเดือนถือก่อนจะถ่ายรูปให้
เบิ่งอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาอีกดอกหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้สาวเดือนก่อนเด้อพี่น้องเด้อก่อน
นี่ นะ
ให้เห็นสองดอกเองอีกดอกหนึ่งก่อนเออกัน
แน่
เออเอาเอาเอาเออ นี่เอาเก็บเลยบาทนี่
ตากระหยาว
ใส่กระตายังไงเนาะบาท
นะนี่มาเบิ่งใส่กระตายยังไง
นี่สาวเดือนใส่กระตายังไงเด้อพี่น้อง เต็มพอรอ
โอ้อาย
โอ้เออใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนสาวเดือน โอ้เต็มพอรอครับ
จะได้เนาะขันหักมันบ่งาม
เต็มกระตาจ่อยพี่น้อง นี
อืม่
เต็มดีรอเลย
เอาไม่อวย
มาซ้อมปลาเด้อมื้อนี้พี่น้องเอาสู่เฮ็ดพี่น้องที่กินได้เนาะครับผม
โอ้โห นี่อยู่จอด
เสียงฝนมาอีกแล้ว
ไปลุยค่ะ
อืม โอ้เสาเดือดเต็มกระตาละพี่น้อง
เห็ดขาวนี่แทบสิบ่ได้ทาย
อืมแค่บริทาย
เห็ดขาวหลายเติบเลยนี่
เต็มกระตาปลอเลยพี่น้องเบิ่งครับผมมื้อนี้มาซ้อมปลาได้เลยครับหมานขนาดมื้อนี้
อืม ปาด
อ่าพี่น้องเบิ่งครับผม้
อุ ย
ผึ่งนกยูงตัวนี้ขึ้นใหม่
ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่น ครับผม
อืม
ผึ่งยังเสาเดือดผึ่งต้อง
แม่น
คิดโมแมนผึ่งต้องคือสีทองขาว
หวาน
นี่ครับผม ผึ่งไข่น้อยกำลังขึ้นเต็มเลย
เอาตัวนี้
เอาตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
อุ้ยเอียงเหรอเออบอกหอย
หอย
ขอเด้อ หอยเลย
กำลังจุ่มๆ
ว้า
ผึ่งไข่
ยังยังหัวแตก เกิบจังสิ
ผึ่งห้อยขาปตึกแขน
อืม
เอาทุกเขียดที่กินได้อะพี่น้องมื้อนี้
อู้มันขนาดเด้อมึง
นี่ดอกนึงครับผม
อุ้ยเอียงกินอ่ะหอยอยู่
หอย
งามอยู่ดอก
โอ้เต็มตาพอรอพี่น้องมื้อนี้
เอ้ยยังหมานอ่ะ
อืม ผึ่งเขาพี่น้องอืมตัวนี้ผึ่งเหียงนี่ผึ่งแดง นี่ผึ่งเขาครับผม
เยอะ จะได้หัวมาออกดอกเดียว ปาดงามแห้งเนาะไอ้นี่
งามเหียง
หยอดแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ไม่คือกิน
อืมนี่คือกินไปแล้ว
นี่ก็
ผึ่งเขาต้ม
เว้ยเก็บไว้ขนาดไอ้เก็บเบิ่งมันขากระดาดึงเข้าไว้อยู่
นี่เอ้า มาลุด <laughs> นี่ครับผม ผึ่งเขาด้งครับผม
เขาดงหน่อยหัวหยองอุ้ย
ชื่อว่าขึ้นไม่ครับยังไงเนาะ
นี่ กิน
กำลังขึ้นแน่ไหวแน่
อุ้ย
อุ่นอีกดอกนึงครับผม
เขาเขาปลาบ่ได้ไงเหมือนมันขึ้นไม่ได้แต่เขาเขาปลาบ่ได้นะ
อืม ถือฝนเพิ่นก็อยากไหวเร็วอยู่
แม่นค่ะถือฝนเพิ่นก็เลยยุบไปเลยจังซี่นะนี่เขาดงหน่อยเด้อจ้ะ
ดอกงามเลย เห็ดปวกครับผม
นี่ปวกมันปลาเพิ่นออกบ่คือหมูคือปวก แม่นบ่ล่ะโอ้ยงัดจังว่ะ งามอยู่
ปูนเสาเรือนได้เห็ดแดงมากครับผมน้อง ปูน
ให้อ้ายได้เฮ็ดหยัง
ได้เห็ดหยังขนาดเก็บมาเลยเสาเรือน เห็ดนั่นแหละ ผู้ได้เห็ดหยังอีกดอกหนึงนั่นเออนั่นเก็บมา
เฮ็ดผึ้งเหลือง
ผึ่งเหลืองผึ่งหวาน นี่พี่น้องตัวนี้ เห็ดผึ่งขมแม่นบ่
เยอะนี่
ผึ่งขมดินี่
อ๋อ
ใส่บ่ดอกหนึง
อู้
อู้ได้บ่นั่น
อืม ถือฝน
ถือฝนอู้ตัวนี้ได้
นี่ได้ค่ะ ดอกนึงนี่ก็ถือฝนอีโอ้ย
ตัวหน่อยเพิ่นได้บ่ ฝนอู้ อู้จะได้ดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไม่เจอต่อไป
ดอกใหญ่เลย
โย่ เหลืองสวยมาก
ครับผมเห็ดขาวดินพี่น้อง
งามขนาด
งามครับ โอ้ถือว่าคุ้มค่าให้พี่น้องเขาป่าช่วงบ่ายเด้อครับผม
อืม
นี่พี่น้อง
นี่ก็ สีมืดแล้ว
เป็นกำลังใจบ่าวฝนสาวเดือนนี้เด้อครับผม จะขามโฆษณาเด้อพี่น้องเพราะว่าโฆษณาคือรายได้ส่วนหนึ่งของบ่าวฝนเด้อครับผม เป็นต้นทุนเนาะครับผมให้บ่าวฝนได้หาคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเด้อครับผมแล้วก็เลี้ยงครอบครัวนำเด้อครับผม
เป็นต้นทุนในการเดินทาง
ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยฝนก็มาเลยเด้อครับพี่น้องฟ้าห้องครึมๆแล้ว
อืมผึ่งหวานจ้า ผึ่งที่เขาเก็บข้างเทิงอ่ะ
แม่นคือมีรสชาติหวาน
นี่ที่
เก็บมาเสด็จดูข้างหลังอีกนี่
บาน นี่
อู้กำลังขึ้นเลยเนาะขึ้น
แม่ค่ะนี่
นี่แสบเด้อพี่น้องเฮ็ดนี่หอมหวาน ผึ่งดำครับผมพี่น้อง
ว้า
ลูกมันกำลังขึ้นลำคางเต็มเลย
นี่ลูกลูกลูกหน่อยเพื่อนจ้ะ
อย่าไปสู้เพิ่นว่าหัน
บ่ต้องทุ่มหรอก
อ้าว สายยากระตาขวำพี่น้องพูน โอ้ พวกความบ่แม่นนี่เพิ่นนี่เนาะ
โอ้ย
มาปลารอบใดรอบนั้นเลยพี่น้องพูนนั่งเก็บเห็ดเจ้าของล่ะ นี่ดอกหนึ่งให้เพิ่นเก็บเพิ่นคือความกระตาก่อน
โอ้ยหักเบิด
เอาเก็บเองอะไรดอก อืมดูนั่นนั่น ก็ถึงบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเก่ายากนะมานี่ เอาเอา อืม ให้เพิ่นเก็บเพิ่นก็เฮ็ดกระตาความจ้อย ถึงคุ้มครับผม เช้าเดือนเห็น ผึ่งเหลืองผึ่งหวานครับผม ตอนนี้เช้าเดือนผึ่งโขมลงไปนะ
แม่นบ่
เต็มกระตาคือเก่าพี่น้องขนาดเหี้ยเด้เต็มกระตาคือเก่า <laughs> มาถึงรถแล้วครับผม กลับบ้านก็มีน้องคำหรอ โอ้พี่น้องมันเช้าเดือนยางมาจีเลยเลยเต็มกระตาจะรูพี่น้อง เฮ้ย นี่ผลงานเบาฝนกับสาวเดือนได้ครับผมมัน
เขาปลาบายเด้อจ้ะนี่
เขาปลาช่วงบ่ายแล้วครับผมบ่ายประมาณบ่ายสองมั้งนี่แม่นบ่นี่ผลงานเบาฝนสาวเดือนมื้อนี้เด้อพี่น้องเขาปลาช่วงบ่ายแล้วครับบ่ายสองโมงกว่าเขาปลาพี่น้อง มาซ้อมมึงเห็ดเนาะครับผมว่าสิพอเห็ดหยังพี่น้องนี่แหละครับสารพัดเห็ดเลยพี่น้อง
รวม
สารพัดเห็ดรวมเลยครับผม มีสารพัดเห็ดเห็ดผึ่งนกยุงเห็ดหยังมีสารพัดเห็ดเลยพี่น้องมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม ขนาดมามาเขาแค่ปลาเดียวเนาะมื้อนี้บ่ได้ย้ายไปไสเลย
จ้ะมาปลาเดียว
เด็กกลับบ้านเด้อครับผมเพราะว่าฝนเริ่มตกมาแล้วพี่น้องเริ่มห้องพึมพำพึมพำมาแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามเราชมเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับผม อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยนี้เด้อครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของบ่าวฝนสาวเดือนเด้อครับผม อย่าขามโฆษณาเด้อครับผมพี่น้องเพราะว่าโฆษณาคือรายได้ส่วนหนึ่งของบ่อฝนเช้าเดือนเด้อครับผมเป็นต้นทุนในการเดินทาง
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ ครับผมขอตัวลากลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับผม เช้าเดือนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ค่ำมืดแล้วพี่น้องปะกลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ำมืดแล้วครับผมกลับบ้านกันครับ